นี่เอาใจมองก่อนมา ลุงเอาไส้กรอกมาแจกฮะ อันเดียวกันนะ อ๋อ นี่อันนี้เดียวเนี่ย อันนี้จริงๆ ถ้าในนี่มันหมดแล้ว นี่แล้วนะลูก แต่ว่าถ้ากินละ กินหมด ให้มันหมดเลย แต่ถ้ามีตู้เย็นอ่ะ แช่ฟรีซไว้ มันจะบ่เสีย เอาไส้กรอกลูก ลุงแจก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยืน
ที่ดาบเป่าใหม่ ไม่ไป
เอา โชว์ก่อน โชว์ก่อน โชว์กำดีๆ เอ้ย กันลูก เออ นี่ ไส้กรอกครับ ไส้กรอกมาหื้อ เบิร์ดเอาแจ่ แล้วก็หื้อแม่ทอดกินเนอะ มันมีพลาสติกคลุมมันนะ น้องเอานี่นะลูกเนอะ ครับ เอาหื้ออ้ายเลยลูก นี่ อ่ะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่นะ โอเค เด็ก เอาของเล่น เอาเลี้ยง ต่อคิว ต่อคิวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ต่อคิว เอาคนนั้นเนอะ ได้แล้วเอาไป ได้แล้วไป ของเล่นเนาะ เอากระจกลงเลย ของเล่นลูก แจกของเล่น คนนั้นเลยมา เฮ้อ คนนั้นเลย เอา น้องเอา ครับ
พ่อจะไปชอบพี่ดีเหรอครับ
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่โกดังของสวนลิ้นจี่ สวนลำไยเนาะ เดี๋ยวจะเอาไส้กรอกมาให้เด็กๆ แจก เพราะว่าเด็กๆ ที่เขาอยู่ในโกดังนี่ฮะ เขาจะไม่ค่อยได้กินเนาะ เดี๋ยวแจกให้ครอบครัวเนาะ ครอบครัวที่มีเด็กเนาะ เพราะอันนี้ผมมีนัก เด็กๆ เมื่อกี้ อันนี้ ใจมองอยู่ ใจมองอยู่ตี้เดียวกันกะ ตี้ห้องเดียวกันก่อ อ๋อ น้องผมมา มานี่ เอาใจมองก่อน มา ลุงเอาไส้กรอกมาแจกฮะ อันเดียวกันนะ อ๋อ นี่อันนี้เดียว เนี่ย อันนี้จริงๆ ถ้าในนี่มันหมดแล้ว นี่แล้วนะลูก แต่ว่าถ้ากินละ กินหมด ให้มันหมดเลย แต่ถ้ามีตู้เย็นอ่ะ แช่ฟรีซไว้ มันจะบ่เสียนะฮะ แต่ถ้าได้แกะมาเนี่ย หื้อกินทีเดียวหมดเลยนะ เพราะว่าตัวนี้ระยะเวลามันสั้นเนาะ นะ ลูกอ้ายมีไหน อ่ะ ห้องเมา เฉพาะละอ่อน อ้าวแป้งเอา หนูด้วยนักเรียนอ่ะ มาเลยค่ะ ไส้กรอกเนี่ยแสง มันย้อนแสง ขอบคุณค่ะเลย กินให้มันหมดมีตู้เย็นเนี่ย ถ้ามีตู้เย็นใจฟิตถ้ากินหมดใจฟิตไว้เนอะ แต่ถ้ามีตู้เย็นอ่ะให้กินทีเดียวเลยอ้าวน้อง ไหนละ มา อ่ะนี่ ค่ะน่าหนู เอาไส้กรอกลูก ลุงแจก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยืน เอาโชว์ก่อนโชว์ก่อน โชว์กำดีๆเอ้ยกันลูก นี่ ไหนละไอ้ไหนละไอ้อยู่ก่ะ น้องค่ะมาลุงเอาไส้กรอกมาแจก ไส้กรอกครับ ไส้กรอกมา เบิร์ดเอาแจกแล้วก็ให้แม่ทอดกินเนอะมันมีพลาสติกคุมมันนะน้องเอานี่เนอะลูกเนอะ ครับเอาให้ไอ้เลยลูกนี่ อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ นะโอเค ขอขอบคุณพี่แดง ร้านขายของเก่านะครับ ห้วยมะเฟืองที่สนับสนุน ของเล่นให้เด็กๆนะครับ เด็ก เอาของเล่น เอาเลี้ยงต่อคิวต่อคิวก่อน เดี๋ยวก่อนต่อคิวเอาคนนั้นเนอะ ได้แล้วไป ได้แล้วไปของเล่นเนาะ ไปคนอันคนอันค่ะสุดต่อเด้อ เนอะ ค่ะ มีตัวน้อยอยู่ก่อน มีหมดยัง โอเคบ๊ายบาย ฮะ เอาเลย ครับ น้อง เอาของเล่นไว้ ลูกบ่าวของเล่น น้องมา มาเลยมาเลยฟรีลุงแจกฟรี ตัวต่อครับผมครับ แจกของเล่นให้น้องกันเอาคนนั้นคนนั้น เอาแจกของเล่น มาเลยคนนั้นคนนั้นครับน้องพีแจกคนนั้นคนนั้นเลย ครับ เอาไปเลยเอาไปแจกกันเอาไปเลยเอาเลยเอาน้องพีแจกข้างบนลูก เอาเลย พอก่อนพอก่อนลูก ครบคนก่อนเอาให้น้องหมดเลยเอาให้น้องหมดเลย เอาให้หมดเลย ให้คนนั้นหมดเลย ครบยังครับ ได้ครบยังครับ ได้ครบแล้วเนาะเพื่อนๆเลยครับโอเค ของเล่นนะหอบไปเลย มีกี่คน 5-6 คน โอ้ไปเอาไปคันนั้นก่อนไป เอาแจกเลยครับ แจกเพื่อนๆเอาของเล่นมาแจกเลยไงคนนั้นคนนั้นเลย อ้าวมาเลย เอาให้เพื่อนเลยลูกคนนั้นคนนั้นให้เลย คนนั้นค่ะนี่แต่กัน <laughs> อ้าวมาเอาเลยลูกมาเลย เอามีแหมก็ มีเด็กแหมก็ มีแหมก็ลูก มีก็ฮะ หนูมีเยอะก็ เด็กอะมีนี่กี่คน
มีแค่กัน3 คน
สามคนเองเอาจากคน นั้นไป คนละสองอันไปเลย วิทย์มาน้องพิมพ์ไปเอามามันลูกไปเอามามันในสารถ เอาคนสองอันไปเลยตัวต่อ เนาะเอาเดี๋ยวมัน มาอันเดียวครับ ครับมาอันเดียว แจกอ่ะแจกพุทธตรงพุทธ โอเค ไหนน้องมายัง <laughs> เอาไปน้ำหนำมีร้อนหนำก็ มีร้อนเยอะก็ อ๋อสองคนเอาไปเลยเอาไปให้แหละเนาะ เอาแหละน้องพี่ยื่นให้น้องแหละเอาสองอันเลยครับตั้งในบ้านหนึ่งคน ครับ นี่เดี๋ยวจะเอาของเล่นนะครับ มาแจกให้เด็กๆในสวนส้ม ลองดูกัน เด็กๆของเล่นมาลองแจก ของเล่นนะครับ นอน ไหนล่ะนอน ออนมิก็ อ๋อมีแต่สาว <laughs> เนี่ยอันนี้เหรอ นี่ค่ะเล่นไปแจกน้อง ไป กี่คนหลายก็ เอาแจกน้อง เอาของเล่นมาแจก มาแจกอ่ะ มาแจกน้องอ่ะมีกี่คน <laughs> น้องมาเล่นมาแจกอ่ะ เอาไปเอาให้หมดเลยให้หมดเลยเดี๋ยวให้แบ่งกันเอง น่ะมีไอ้เดี๋ยวเอาให้ปีหมดเลย ไหนเนี่ยคนนี้เนี่ยไอ้เนี่ย เอาให้ไอ้เนี่ยน้องเอาให้ไอ้เนี่ย เอาหมดเลยให้หมดเลยเดี๋ยวให้เปิดไปแจกกันเลยเอายกให้หมดเลย เอาให้หมดเลยเอาหมดเลยลูก นะ <laughs> อาโบจ้าครับโบจ้าบายบายก่อนบายบายก่อนบายบายพี่ๆก่อน ไป แจกของเล่นนะ อ้าวคนนั้นครับ เอาให้เลยให้เลย วันนั้นก็ได้หมูว่าได้ก็เอาแจกเลยคนนั้นลูก แบ่งปันให้อ่ะแจกน้องคนใดสวยกันไหน คนใดสวยจงไว้ผมคนน้องปุ่นน้องปุ่นไป
พร
มาหาพร มาลาพร
จ้านะ
<laughs> น่าว่ะ
อายอยู่นะ
อายอยู่อ่ะ เอาให้น้องหรอกเอาเดี๋ยวให้นี่
เนาะ
ของพี่อันนี้พี่รู้
ไปก่อน อะไรจ้ะ
เอาไป
อะไรจ้ะ
นี่ค่ะ โอเคค่ะอันนี้หักแล้วกันอ่ะเอาไหมเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่ก่อน
เอาให้มาเลยนะเอาอันใหม่ให้มัน น่ะอันนั้นหักละครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายนี่ ทำเลย ไปเลยครับ มาเดินนี่เลยลูก มาพออย่างก็ตู้เย็นนี่กะ ครับอ้าวนี่แจกไอ้เลยคนสองอัน เอาของเล่นมาแจกด้วยเอาให้ไอ้สองอันเลย สองอันเนี่ยถ้าสองอันก็ครบสองอันเนี่ยนะฮะ ครับน้องไปไหน มาเอาของเล่นลูก
ของเล่นล่ะ
เอาของเล่นครับ
ของเล่น
ของเล่นลูก โอ้ตัวใหญ่เว้ยแล้วนี่ จ้าโดนสูงว่าจะสูงกว่าพี่อีกต่างหากมาก่อนตัวน้อยเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่หน่อยนะกี่ขวบแล้วก็
7 ขวบกึ่งครับ
ปอกันนะเนาะ
ครับ
โอ้ตัวใหญ่นี่จะขึ้นป.1 ก่ะ
ป.2 ครับ คุณป.2แล้วครับ
อ๋อตัวเดียวกันนะกะเนาะอยู่ห้องเดียวน้องพีก่อครับ ห้องเดียวเหมือนกันอยู่เฮียนทางตามมาเฮียนไหนมันขายกะ
ใช่ครับ
อ๋อมันขาย นี่ครับ นี่ของเล่นมาให้ลอง อ่ะเนาะเดี๋ยวแบ่งๆกันเด้อ นี่ค่ะ โอ้สบายกะ อ่ะนี่ก็ได้อ่ะเนี่ยหมดเนี่ยลูกเนาะ เอาไปเล่นเด้อค่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าจอดให้ เอากระจกลงเลย ของเล่นลูก แจกของเล่นคนนั้นเลยว่า เฮ้ยคนนั้นเลยเอาน้องเอา ครับ
พ่อจะไปซ่อมพี่ดีหรอครับ
ครับ ของเล่นน้องเฮแจกร้อน แจกเด็กเอา เอาพี่กลับมาเลย เอาให้น้องเลยคนสองอันก็ได้คนสองอันเลยก็ คนสองอันเลยลูก น้องพีคนสองอันเลย
ครับ
เอาให้เลยเอาให้เลยยินให้น้องเลย เอาทั้งสองอันเลยยินทั้งสองเลย คนไหนสองอันเลย
ว้าว
เอาให้มันคนสองอันเลยน้อง ให้แหมให้แหมน้องมีเยอะแยะให้แหมให้ไข่ก็ได้ คนไหนก็ได้อ่ะให้มัน เอาให้ไปเลยให้น้องไปเลย ให้ไปเลยนะเนี่ยเราเล่นเยอะๆมีเห็นก็ ฟังนี่มีเห็นก็ มีไหนอ่ะพูดมีก็ครับไอ้น้อยเกินก่ะ เอาเฮ้อ น้อยเกิน เอาให้ลุงสองอัน เอาไว้ให้น้องน้องรับอยู่สองอันให้มันเลยให้มันเลย เอาให้ลุงเลยไปเอาให้ลุงเลยน้องรับมันอยู่
对
ไป
对，
ไป
นี่
เอาให้เลยเอาให้ลุงเลยลุงอะไรที่กอยเปน้องอยู่นั่นน่ะบอกไปใกล้ๆแหละ
เดี๋ยว
นะ
อยากของเล่นนี่
นี่ของเล่นน่ะน้องมา นี่หยัง นี่ให้มันสองอันเลย
คนเยอะ
นะกะมาเลยมาเลยลูกมาเลย มาเลย เอาเลยค่ะ มาเลยมาสองคนมาเลย มาเลยมีเยอะมีเยอะน้องเอาให้น้องให้มันเอาให้มัน เอาให้มันเอาแน่ๆก็ให้นี่ไปเลยคนสองอันเข้าใจว่าคนสองอันก่อนเนี่ย
ผมจะจบได้เลยกว่า
คนสองอันไปถึงอันเนี้ยลูกเอาให้ก็ต่อคน อันนี้เอาสองอันเลย สองอันเลยครับ เอาให้มันให้มัน ไปได้ประกอบเยอะๆนี่เลย นี่ยองผม
ห้องไหน
ไปอีก
มันเยอะเกินหมดแจ
ไป เยอะแจก เอาให้เอาให้เอาให้
หมูละหมดเจ้า
ไม่ใช่มันฮ้อนเหรอ
มัน
ฮะ
ได้
ไม่ไหนนี่ เด็กมีก่อนนะเด็กมีก่อน มาเด็กๆมีก่อนห้องนี้มีเด็กไหม มี มันเปิดการ์ตูนแล้วไว้ให้น้องให้อะ ไป ฟังบอกกันลูกเมื่อกี้ มา เนี่ยที่อาบน้ำเปิ่นเนี่ยให้เหรอ
ไหนที่
เนี่ยเปิ่นอาบน้ำอย่างเงี้ย
อันนี้รู้
เปิ่นป่วยเนี่ย ในห้องน้ำ
ป่วยไหนครับ
ป่วยนอกเนี่ยกะ
เปิ่นป่วยไหน ป่วยยัง
ป่วยขลำนะกะ <laughs> ไหนล่ะนอนอ่ะ ไหนล่ะรอนจะ รอนเนาะพอการ์ตูนก่ะ ไข่ไม่ได้ของจะ เด็กมาเอาของเล่นกันเมื่อกี้ไข่ไม่ได้อ่ะ เมื่อกี้ไข่ไม่ได้ไหมของเล่น พอเอาของเล่นนะ มาเลยมาผมก็มาเอาอันหนึ่งเมื่อกี้ได้อันเดียวอย่า อ่ะน้องพี
กี่คน
คนละสองอันเอาให้เลยไปเลยให้เลยให้ไปเลยสองอันสองอันสองอัน ให้ไปเลยให้มันหนึ่งคนอ่ะสองอัน คนหนึ่งสองอันครับเอานะสองอันสองอัน
คน
ให้ไปเลยทั้งสองนั่นแหละลูก ให้คำสองเลยให้เลยคำสอง น่ะไปต่อ อ่ะ อันนี้ได้ยัง
ยัง
อ่ะเอาทีให้เลย
สองอัน
สองอันเลยไปเลยครับ
ข้างบนยังมีคนยังไม่ได้อีกหนึ่งคน
ครับ โอเคไป นี่ยังไม่ได้เด้อมา
ไหน
แจกของเล่นนี่ไหนน้องได้เด้อ เอาของเล่นลูกของเล่น อ่ะโอเค
สองอัน
สองอันสองอันเลยครับจะได้หมดเว้ย นี่ครับเนี่ยไป <laughs> ไป อ่ะอันนี้ให้น้องเล่นอ๋อนี่น้องอันเดียวก็ได้น้องเล่นจ้างเถอะ นะให้ตาวเล่นไปได้ <laughs> รู้จักคำว่าตาวก่อนตาวเล่นน่ะ
เตาเล่น เตาไข่
<laughs> ตาวไข่น่ะ ของเล่นแจกเลยคนสองอันครับ
สองอัน
คนละสองอันเอาเลยของเล่นของเล่น แจกเลย คนละสองอันสองอัน
คนละสองอัน
เอาคนละสองอัน อ้าวแหม อีก ครับ มีงานรอเฮ้ย เอ้ย เอาของเล่นลูกของเล่นมา ของเล่นมา มาเลยมาเลย มาน้องพีลงมาก่อน <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มา เอามาเลยนะ มาของเล่นเลย มา อันนี้ปอก่อนเนี่ยเอานั่นคนนั้นนะ อันนี้คนนั้นมันจะปอเฮ้ย เอาของเล่นมา เอาหรอก
หน่อย
เอาแจก คนอันเลยเนอะ สองอันแบบพอแล้วมา เอามาเลยมาเลย มาเลย
มาลูกมาแหละอยากได้ของเล่นก็มาแหละ
มาของเล่นมาได้ก่อน
ของเรียนเหรอใช่ของเรียน
ของเล่นเลยเอา เอาคนนั้นคนนั้นไปเลยเดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยวเอาพีคนนั้นก่อนเข้าใจก่อนเดี๋ยวมันจะปอเอาคนนั้นครับลูก นี่มันจะปออันนี้ให้มัน เดี๋ยวมันเยอะนะ อ่ะ
แม่อยากได้ของ
ให้น้องเห็นไหม เอาฮะ ปุ่นมาแหมสามเอาคนอันเดี๋ยวรอเดี๋ยวปุ่น
คนอัน
ปอละฮะน่ะ นั่นเดี๋ยวถ้าบอได้แบ่งเปิดเนอะหมดแล้วลุงหมดแล้วเอาน้องพีให้น้องก่อน เอานี่อัน อันนี้มานั้นตัวน้อยมันได้อ๋อโอเคปอหมดแล้ว
หมดแล
บ๊าย้บาย
ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย เอ้ป่ะขึ้นไปเลยน้องพีขึ้นไปเลย